สวัสดีค่ะสาวๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สาวๆ คะ รู้ไหมว่าสมัยนี้นะคะ เด็กๆ ทุกบ้านทุกครัวเรือนนะคะจำเป็นต้องก้าวเข้าสู่อาเซียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกหลานบ้านใดที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ คุณครูในโรงเรียนก็จะชมว่าโอ้เด็กๆ เก่งจังเลยนะคะ ลูกหลานของคุณเก่งจังเลย แสดงว่านะคะผู้ปกครองคุณตาคุณยายหรือพ่อแม่นะคะ รู้จักสอนภาษาอังกฤษลูกหลานของตัวเองนั่นเองนะคะ ผลที่ได้ก็คือถ้าเด็กโตขึ้นเด็กจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ สมัครงานก็ง่ายสำหรับการหางานในอนาคตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ แนะนำนะคะหนังสือภาษาอังกฤษเล่มที่ 1 เล่มนี้เลยค่ะ เล่มที่ 1 เล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ราคา 399 บาท สาวๆ สามารถนะคะ เอาไปสอนลูกหลานของเราได้เลย เพราะว่าทุกบ้านทุกครัวเรือนจำเป็นสำหรับภาษาอังกฤษแล้วค่ะ เพราะว่าเด็กๆก้าวเข้าสู่อาเซียนภาษาอังกฤษจำเป็นและสำคัญมากนะคะสปปลาวบางคนบางครอบครัวก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ เพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์มาเลเซียก็พูดภาษาอังกฤษแล้ว เด็กไทยอย่ายอมแพ้นะคะ เด็กไทยก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษเช่นกันค่ะ เล่มหนึ่งเพิ่งหัดเรียนภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะ ราคา 399 บาท ประโยคง่ายๆที่เราคุยกับลูกหลานเราได้ Good morning how are you ใช่ไหมคะ หรือนะคะGood afternoon นะคะ Hi how are you ก็ได้นะคะ Hi how are you คำพูดเหล่านี้นะคะ สมาชิกในครอบครัวสามารถพูดคุยและก็สอนลูกหลานเราได้เช่นกัน แนะนำเลยนะคะ เด็กๆสมัยนี้ก้าวเข้าสู่อาเซียนนะคะ ต้องฝึกภาษาอังกฤษให้เทียบเท่ากับประเทศฟิลิปปินส์ประเทศมาเลเซีย หรือไม่สปปลาวนะคะ สาวไทยเด็กไทยอย่างเราต้องเก่งต้องพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ หรือไปดูนะคะ ดูใน YouTube นะคะ ชื่อ Renu Variety นะคะ YouTube ชื่อ Renu Variety กดให้กระดิ่งสั่นนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดให้กระดิ่งสั่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ชวนเด็กๆนะคะ มานั่งจดนั่งท่องเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เด็กไทยเก่งทุกคนค่ะ สู้ๆนะคะ